พี่อุน นั่งลงเร็ว เอาอันไหน เอาอันไหนเลือกได้ไหม เอาอันไหนลูก เอาอันนี้ เอาอันนี้เหรอ นั่งลง อันนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้เลือกอันนี้ อันนี้ หน้าเหมือนแมว ใช่ไหมลูก ตัว สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะแม่ก่อน เฮ้ยนั่นตุ๊กแก ไหนอีก จะเอาเมื่อกี้ถามเอาอันไหน เมื่อกี้อันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ เอาอันนี้ มันเลือก
เอาไหน เอาเลยอันไหนไข่ เดี๋ยวมีปูหยิบให้เอาไหนลูก
มันเชิด
ไหนเอาไหน ไหนพี่อ้วนเอาอันไหนกี้มันจะหยิบ
เชิดกับเบิร์ดก็
เดี๋ยวมันก็ทำ
เหมือนเขี้ยว
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวมันก็จับ
เอาไหนสามอันนี้หนึ่งสองสามเอาไหนไม่ต้องถามกงหรอกกงไม่ได้กินด้วย
หันไปถามกง
กงเอาอันไหนดีมาเลือกหน่อยเร็วมาช่วยหลานเลือกหน่อย
เอาทาโร่ไปกินเล่นๆก่อนมันนิ่มดี
เอาฮัลโหลโอเคปะ ไม่ดูมันเมินไปก็เมินมา
ไหนเอาไหน
เมมเต็มแล้วป่านเนี้ย
นั่นมัน
ห้ามถาม
เดี๋ยวจะกินอันไหนบอกมีปูเด้ แล้วชี้ให้มันดูแล้วมันจะได้หยิบให้
อันนี้มีเพิ่มให้อีกอันก็ได้ <laughs> อันนี้ยาสีฟัน เพิ่มให้อีกอัน <laughs> อ่ะเร็ว เอายาสีฟันให้มันเลือกด้วย คิดหนัก
ไม่ต้องคิดมาก
แม่ดูมันคิดหนักถามกงด้วยดูหน้ามองกง เอาไปทาโร่ ทำไมเป็นเด็กแบบนี้
เอาตีนเขี่ยเลยใช่ไหม
พอเขียนแล้วมันจะ เลือกทาโร่รอบนี้เลือกทาโร่ทาโร่เอารสไหน
บอกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเลือก
ทาโร่เอารสไหนลูก ทาโร่เอารสไหน อันนี้รสปลาแซลมอน อันนี้รสอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่มีรส อันนี้รส original เอาไหนเลือก เอาไหนแม่ ไม่รู้หรอกถ้าเธอแค่หันหน้ามาทางนั้นมีไม่รู้มีไม่เข้าใจ
อยู่กับเธอจะปลอดภัยกว่า
น้องอุนชักโมโหแล้วนะ อันไหนลูกเอาไหนสองอันนี้เอาไหน
เก็บเรื่องนี้ 1 เดือนจากนี้ไปจะมีเงินฝากเข้าบัญชี
อ่ะเลือกเลือก เอาไหนอ่ะหนูเลือกสิ
เก็บเงินคุณไว้เถอะ
เอาไหน อันนี้เหรอ เอาไหนชี้ดิ โอ้อันนี้ไม่กินอันที่เราชอบอ่ะรู้ป่ะ
มันเขี่ยเองเดี๋ยวมันจะดูดไม่เชื่อเธอวางไว้กับมันจะ
เมื่อกี้เขี่ยเหรอไง
อืม
โอเตะโอเตะ อันยองอันยองเห็นไหม เป็นหมาสามภาษานะเนี่ย
อืม
โอ้เป็นหมาก้าวไกลมากๆ
โอ้โหก้าวไกลเลย
โอ้โห
เป็นหมาก้าวหน้าก้าวไกลมากๆเลยโอเตะก็ได้
พ่อจะทิ้งลูกไปได้ยังไง กัน
shake hand
จะพา
ลูกบอกคิดถึงแม่ไม่ใช่เห
โอ้โห
ไป
รอ
shake hand ก็ได้
เลือกตั้ม
ลูกหัดวาดรูปกับแม่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันนะ
พอแล้ว อ่ะเอาไหนอีกก็บอกนะ อันเนี้ยค่ายาหนูฮะขอบคุณมีก่อนขอบคุณมีโอเตะ
ไม่แต่งงาน
แล้วแม่มันจะเอาอันนี้อีกแล้ว
แม่ฉันรอ5 ปี
อันไหนอันนี้เหรอเอาเลือกดีๆเอาไหน
อย่าพูดแบบนี้สิตลอดชีวิตฉันเนี่ย
อ่ะหนูจะเอาไหนหนูเลือกดีๆ
จะเสียใจอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ
เอาไหนเลือก
จริง
อันนี้ต้องไปปั่น
ไม่เคยมาหาฉัน
โอ้แม่มันชอบกินอาหารแมวมาก
เอามันเขี่ยอีกแล้วเหรอ
กลัวเธอไม่อยากเจอหน้าฉัน
เลือกอันนี้อีกแล้ว
แต่งงานกับคนอื่นซะแล้ว
สรุปเดี๋ยวก็เลือกครบทุกอัน
ใครบอกว่าฉันแต่งงานน่ะฉันเป็นลูกของฟาเสี่ยว
มันค่อยๆหยอด
มันจิ้มทีละอัน
เขาฉันลำบากเขา
แหมตอนแรกทำเป็นเลือก
เลี้ยงฉันเหมือนลูกสาวฉันเอง
ทำไปทำมาแม่งเลือกทุกอัน
ผ่านมาหลายปี
โอเตะโอเตะ
มันลังเล
แฟนกี่คนแล้ว
ไง
โอเตะโอ
โอ้โหไม่ใช่แล้ว
อยากรู้จริงอ่ะ
เตะแปลว่าขอมือ
รักพี่ก็เสียดายน้องเอา
ดี
อ่ะเอา
ฟาด
งั้น
ไปหนึ่ง
เรียบ
มาอธิษฐานด้วยกัน
อัน
อันนี้แผนละ
นะแล้วฉันจะบอกว่ากี่คนน่ะ
เอาหวัดดีก่อนอันยอง
ฮะ
โอ้โหว่าอันยองก็เข้าใจ
แน่นะ
เข้าใจหมดถ้ามีของกินอ่ะ
Shake hand
กูไม่รู้เรื่องกูก็บอกว่ากูรู้เรื่อง
shake hand shake hand ไม่เคยใช้ อ่ะ five ก่อน give me five ให้เร็ว เร็วเราจะเป็นหมาก้าวไกลเราก็ต้องทำเป็นหมด เห็นไหม เก่งที่สุดนี้จะแปรงฟันให้ละ
แล้วคุณว่ามันจริงไหมล่ะ
อืม ต้องขอดูก่อนนะ
ไม่นะไม่ไปไหนแล้วด้วย แปรงฟันละเก่งเก่งจังเลย
สวยจริงๆ
กุ๊ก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 เก่งเก่ง แปรงฟันนะอันนี้ แปรงฟันแปรงฟัน แปรงฟันนะ เจ็บไหมเนี่ย เรียบร้อยแค่ทา เฝ้าอยู่ตรงขนมอาหาร เอาไหนอันนี้ ป้าสรุปมันเอาครบทุกอัน นั่งลง ในที่สุดก็กินครบทุกสิ่ง
มันไม่รู้แผน
<laughs> เอาละได้หนึ่งอัน ครบ